สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว โดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการกำจัดแมลงสาบ และไล่แมลงสาบ ที่มาสร้างความเดือดร้อนให้เรา และนำเชื้อโรคมาสู่เราด้วยครับ ตามที่ FC ได้ขอมานะครับ ให้ทางช่องวิถีไทย p.channel แนะนำวิธีการกำจัดแมลงสาบ และไล่แมลงสาบภายในบ้าน จาก 4 วิธีกันเลยครับ วิธีที่ 1 ในการไล่แมลงสาบและกำจัดแมลงสาบภายในบ้านเรือนของเราครับ เราจะต้องทำความสะอาดบ้านเรือนของเราให้สะอาดก่อนนะครับ เพราะว่าแมลงสาบชอบที่ชื้นแฉะและที่สกปรกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปัดกวาดเช็ดถู ตรงบริเวณที่แมลงสาบชอบอยู่ ตามตู้เสื้อผ้า ตามกองเสื้อผ้า ภายในห้องเสื้อผ้าของเรานั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีนี้ไม่ได้ผลแล้วครับ แมลงสาบยังมารบกวนและมาสร้างความเดือดร้อนให้เรานะครับ เราก็ใช้อีก 3 วิธีที่เหลือนี่ครับ วิธีที่ 2 ในการไล่แมลงสาบและกำจัดแมลงสาบ เราจะใช้สบู่หรือว่าน้ำสบู่ในการไล่และกำจัดแมลงสาบครับกลิ่นของสบู่จะไล่แมลงสาบไม่ให้มารบกวนทางบ้านเรือนของเราได้เลยครับ เราจะใช้น้ำสบู่ ไม่ว่าเราจะทำการบดสบู่ลงในน้ำหรือทำการคนแบบนี้ครับ เพื่อให้สบู่ละลายในน้ำนะครับ หรือว่าเรานำสบู่ไปแช่ไว้ในน้ำแบบนี้ เพื่อให้สบู่ละลายเองนะครับ แล้วก็นำไปใส่ไว้ภายในตู้เสื้อผ้าของเรา หรือตามกองเสื้อผ้า หรือว่าห้องเสื้อผ้าของเราครับ แมลงสาบเมื่อได้กลิ่นของสบู่แล้วครับ ก็จะไม่เข้ามาใกล้ห้องเสื้อผ้าของเราเลยครับ และวิธีต่อไปครับ เมื่อเราทานมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเหลือเปลือกแบบนี้นะครับ เปลือกแบบนี้ไล่แมลงสาบกำจัดแมลงสาบได้หายชะงักเลยครับนะใช้ได้แน่นอนในการไล่แมลงสาบครับ จากเปลือกมะนาว เปลือกส้ม ใช้ได้ทุกอย่างเลยครับ เปลือกมะนาวและเปลือกส้มมีกลิ่นที่ฉุนๆนะครับ ของน้ำมันหอมระเหย แมลงสาบไม่ชอบ แล้วก็จะไกลจากห้องเสื้อผ้าของเรากองเสื้อผ้า และตู้เสื้อผ้าของเราเลยครับ และวิธีสุดท้ายในการไล่แมลงสาบและกำจัดแมลงสาบครับ คือการใช้ลูกเหม็น ลูกเหม็นมีขายทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อหรือตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ มีขายแน่นอนและราคาไม่แพงด้วยครับ เราซื้อมา1ถุง ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้ได้นานเลยครับ ใช้ได้หลายหน ดูครับ ในการไล่แมลงสาบและดับกลิ่นได้ด้วยนะครับ นี่ครับ เราใส่ไปเพียงแค่นี้นะครับ ไล่แมลงสาบกำจัดแมลงสาบที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าของเรา หรือว่าห้องเสื้อผ้าของเรา กองเสื้อผ้าก็ยังไล่และกำจัดแมลงสาบได้ด้วยครับ และในการกำจัดแมลงสาบและไล่แมลงสาบจาก 4 วิธีนี้ครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel ก็นำเสนอให้ FC และทุกท่านได้ชมแล้วนะครับนำไปใช้และไล่แมลงสาบกำจัดแมลงสาบภายในบ้านเรือนของเราได้ครับ แมลงสาบนำสิ่งสกปรกเชื้อโรคมาสู่เรา และสร้างความเดือดร้อนให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไล่และกำจัดแมลงสาบให้ไกลจากบ้านเรือนของเราเลยครับ จาก 4 วิธีนี้ครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรในการใช้ 4 วิธีในการไล่แมลงสาบนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ในการไล่แมลงสาบ วิธีที่ 1 คือการทำความสะอาดภายในบ้านของเรา ถ้าบ้านเรือนของเราสะอาดแล้วครับ แมลงสาบก็จะไม่มารบกวนภายในบ้านของเราอีกต่อไปเลยครับ และอีก 3 วิธี คือการใช้สบู่หรือว่าน้ำสบู่ และการใช้เปลือกส้มหรือเปลือกมะนาว และวิธีสุดท้ายคือการใช้ลูกเหม็น ในการไล่และกำจัดแมลงสาบครับ และถ้าทุกท่านชอบใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ในการไล่แมลงสาบจาก 4 วิธีนี้ครับ ไล่แมลงสาบให้ไกลจากบ้านเรือนของเราได้แน่นอนครับ